บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC <laughs> สวัสดียามเช้านะครับ FC มายามบ่วงหนูครับผม เป็นวันที่ 2 ครับวันนี้นะครับผม หลังจากที่ใส่แล้ว 2 มื้อนะครับ 2 มื้อนะครับผม เมื่อวานนี้ก็มิดซีรีนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ครับผม นี่ก็มิดซีรีคือเก่า มีแต่บ่วงนะครับผม เก็บไว้ครับ เก็บกลับเลยครับ หมายเด็ดครับ แต่ว่านี่ก็มิดซีรี มิดซอยม้อยฮะ มิดซอยม้อยคือว่าบ่มีหยังนะ FC นะ มีแต่บ่วงนะครับผม นี่เป็นหมายที่มั่นใจสุดนะครับ FC นะ แต่ว่าก็คือว่าแหละ ยังบ่มีหยังจะโตน FC ไปหาเก็บบ่วงกลับเลยนะครับ 2 มื้อแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องล่องนะครับ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็คือเป็นตามีหนูอยู่อยู่ครับผม มื้อนี้หก หญ้าเต็มนะครับผม โอ้ ปลาคือหลายใช่ปะ ดูปลาสิ ดูน้ำ น้ำติ่งยึกยึกยึก ปลาแล่นนะครับ เอา เบิ่งบ่วงหนูเฮาดีกว่านะครับผม หาอยู่หากินนะครับ มิดซอยม้อย FC โอ้ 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 โดน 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 โอ FC ดู โอ้โห เบิ่ม เบิ่มเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ FC ดู เบิ่มเทิมนะผม นี่ โดน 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 ไอ้ฟุก ไอ้ฟุก โอ้โห ไอ้ดู ว่าเน่า เน่าแล้วยัง <laughs> โอ้ โดนเฉยโดนเฉยเลยผม โอ้โห ไอ้ดู มีกลิ่น FC โอ้ย ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ย สิฮ้อง โอ้ เอา โอ้โห สิดู โอ้ เมื่อวานไปดูไม่เห็นนะครับ มันโดนแต่เมื่อคืนสิใช่ไหม โอ้โห สิดูครับ เบิ่มเทิมเลยครับ เออ โอ้ย โอ้ย ใหญ่มาก แต่ว่ามันไม่สดเท่าไหร่ เอฟซี นะ เสียดายจังเลยนะครับผม โอ้ย นะครับ เดี๋ยวเก็บบ่วงกันครับ ตรงนี้น่าจะหมดเลยแหละ หนูตรงนี้นะครับผม เนี่ย นี่ตรงที่มันอยู่ครับ หนูอยู่ นี่ ตรงนี้ นี่ครับ เซ็งเป็ดเลยผม เซ็งเป็ดตรงที่มันไม่สดเลย หนูไม่สดแล้ว ครับ มันได้ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ นิ่ม นิ่มอยู่ โอเคครับผม ใช่ มาเจอพี่นี่ โอ้ย สุดยอดครับผม บอกได้ว่าไม่เกิน 2 วันนะพี่นะ ไปกลับพอ เดี๋ยวก็ให้แล้วหนึ่งตัว เช้านี้หมานสุดนะ เอฟซี นะ เมื่อวานนี้ไม่ได้นะ แต่ว่า โอ้ย เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปส่องเมื่อคืนนี้ครับ แต่ส่องเมื่อคืนก็น่าจะได้ตัวสดอยู่ ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ เอฟซี โอเคครับผม เช้านี้โดนจนได้นะครับ เอฟซี นะ หนูพุกนะครับ เอฟซี หาอยู่หากินนะครับผม หนูตัวเบ้อเริ่มนะครับผม ตัวเมียด้วยนะครับผม ตัวเมียตัวใหญ่นะครับผม จัดเขาให้นะครับผม ดูบรรยากาศก็ดูนะครับ มันก็น่าจะมีหนูอยู่ ดูรกมากเลย ดูข้างห้วยนะครับผม เพราะว่าไฮ่นาเพชรนาปรังมันโล่งมาแล้วนะครับ โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ